อยากสนับสนุนช่องบังเอียดเซียนตีเบ็ด ก็เลยส่งชุดนี้มาให้บังเอียดนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันข้างในว่าจะเป็นอะไร บังฟิต ไปเอามีดมา
Sorry ass DJ.
โย ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนตีเบ็ด วันนี้บังเอียดจะมารีวิวรอกที่ FC ส่งให้บังเอียดนะครับ ไม่รู้เป็นรอกของอะไรยี่ห้ออะไรบังเอียดก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าสติกเกอร์นี้คุ้นๆนะครับ น่าจะเป็นของน้าโอ๊ต USA แน่เลยนะครับทุกคน ใช่ บังเอียดคิดว่าแบบนั้น วันนี้น้องก็ส่งมาให้บังเอียดนะครับ ให้บังเอียด เขาสงสารบังเอียดนะครับ บังเอียดรอกขาพังนะครับ ก็เลยส่งมาให้ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันว่าจะเป็นรอกของอะไรตัวไหนราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับผม แต่ว่าน้องเขาก็ไม่ได้ส่งรายละเอียดมาให้บังเอียดเลยนะครับ ว่าน้องเขาขายรอกหรือว่าขายเบ็ดหรือว่าขายเหยื่อยังไงนะครับ น้องเขาใส่เหยื่อมาให้บังเอียดด้วย ให้รอกมาแล้วก็ให้เหยื่อมาด้วย สุดยอดมาก ขอบคุณมากครับทุกคน ขอบคุณ FC บังเอียดนะครับ น้องก็บอกว่าน้องเขาอายุแค่ 10 ขวบเองนะครับ แต่ว่าน้องเขาแบบจิตใจงดงาม อยากสนับสนุนช่องบังเอียดเซียนตีเบ็ด ก็เลยส่งชุดนี้มาให้บังเอียดนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันข้างในว่าจะเป็นอะไร บังฟิต ไปเอามีดมา มาดูกันสิว่าข้างในจะเป็นอะไรทุกคน เรามาลุ้นกันตาเดียวพร้อมๆกันทุกคนว่ามันจะเป็นอะไรนะครับน้องๆ เดี๋ยวเรารอมีดจากบังปิก่อนนะทุกคน มาแล้วครับมีด โอเคมา เรามาแกะกันเลยทุกคน บังเอียดขออนุญาตแกะก่อนนะ น้องก็ติดมาดีมากทุกคน บังเอียดแกะจากด้านหลังดีกว่านะ เพราะด้านหน้าบังเอียดแกะไม่เป็นนะทุกคน เดี๋ยวบังเอียดหาเหลี่ยมก่อน แกะจากด้านหลังเลย บังเอียดว่าด้านหลังน่าจะง่ายสุดนะทุกคน บังเอียดเก่งอยู่แล้วทุกคน ไม่ต้องกลัวเรื่องนั้น เรื่องแกะไม่เป็นนี่ไว้ใจบังเอียดเลยทุกคน เราก็ตัดส่วนที่เขาติดมาออก แล้วเราก็เปิดเห็นไหมทุกคน เห็นไหม แล้วแกะจากด้านหลังก็เท่เหมือนกันนะครับน้องๆ โอ้โหทุกคน วิทย์เก็บ นี่ทุกคน นี่น้องก็ส่งเหยื่อมาให้บังเอียดสองตัว โอ้โห อย่างเท่ ขอบคุณมากเลย FC บังเอียดสุดยอดจริงๆ เป็นหนึ่งใบพัดนะครับทุกคน หนึ่งใบหลิวนะครับ ทั้งสองตัว สีม่วงแล้วก็สีเหลืองนะครับ แล้วก็รอกที่น้องเขาส่งมาให้บังเอียดก็เป็น โอ้โหทุกคน ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นตัวนี้ทุกคนดู มันอาจจะไม่ค่อยสว่าง บังเอียดขอเปิดแฟลชนี่ทุกคน มันเป็นตัวนี้นี่เอง ตัวไหนใครรู้จักบ้างนี่ตัวนี้ทุกคน แล้วก็ใส่สายมาให้ด้วยนะครับทุกคน ต่อสายหน้ามาแล้วเรียบร้อย พร้อมใช้งานเลยนะครับทุกคน โอ้โห สุดยอดเลย ดีกว่าของบังเอียดเยอะเลยทุกคน ดู เดี๋ยวบังเอียดจะให้ดู นี่ทุกคน ทั้งเหยื่อ แล้วก็รอกนะครับเนาะ ที่น้องเขาส่งมาให้ สุดยอดไปเลยทุกคน โอ้โห ตายเถอะพระเจ้า ชุดนี้มันคือชุดอะไรกันนี่ ใครรู้จักคอมเมนต์มาให้บังเอียดด้วย ว่ามันเป็นยี่ห้อของอะไร ซึ่งบังเอียดไม่รู้จัก มาทุกคน บังเอียดชอบมากเลยทุกคน ดูขา ขาแต่งนะทุกคน เรียบร้อยเลยนะ ขาแต่ง แล้วก็น้องก็ใส่นี่มาให้ด้วยนะ บังเอียดก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ว่า อ๋อ น้ำมันทุกคน เป็นน้ำมัน เฮ้ย ทุกคน เหยื่อไม่ใช่แค่สองตัวนะทุกคน เหยื่อเป็นสามตัว นี่ทุกคน เหยื่อสามตัวเลย น้องก็ส่งมาให้ สุดยอด ขอบคุณมาก FC บังเอียด นี่นะครับ FC ของจริง คือน้องก็ไม่เคยขออะไรจากบังเอียดนะ น้องก็อยากเห็นบังเอียดทำคลิปที่ดีๆ ต่อไปนะทุกคน เนี่ยทุกคน น้องก็เลยส่งชุดนี้มาให้บังเอียดใช้งานนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าบังเอียดจะไปทดสอบให้ดู ว่าการใช้งานของมันจะดีสักแค่ไหน เสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะบังเอียดไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไร ฉะนั้นคลิปนี้ก็แค่สั้นๆ นะครับ แค่มารีวิวให้ดูเฉยๆ นะครับ ตัวไหนใครรู้จักคอมเมนต์มาดู โอเค ฉะนั้นคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ชอบกดไลค์ กดแชร์ แค่อย่าลืมซับสไครบ์ และผมบังเอียดเซียนตีเบ็ด ไม่ได้ไปมาเรื่อยๆ กัน สวัสดีครับ